สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะเราก็ยังคงพูดถึงวิชาถึง เรื่องของ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างงานครูนักเรียนทำกันหรือยังคะกำหนดส่งวันที่ 18 นี้แล้วนะคะ ดังนั้นก็เร่งมือกันนิดนึงเนาะแล้วก็ ตกแต่งด้วยนะคะถ้าเป็น mind map เนาะนั้นตกแต่งให้สวยงามนะคะทำยังไงก็ได้นะคะ แต่ไม่ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็สีไม่แดงไม่มีแรงตรวจด้วยนะจ๊ะ ในวันนี้นะคะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะของเรื่อง หน้าที่พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ในเรื่องของการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ในฐานะนักเรียน นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนนะคะสามารถมีส่วนร่วมนะคะตามวิถีประชาธิปไตยได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะคะนักเรียนสามารถเข้าร่วมได้ยังไงบ้างนี่คือ ในฐานะนักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะเตรียมสมุดจดให้เรียบร้อยค่ะ นะคะการมีส่วนร่วมแล้วก็รับผิดชอบในการตัดสินใจต่อกิจกรรมของห้องเรียนและโรงเรียนเองค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนนะคะสามารถมีส่วนร่วมในวิถีประชาธิปไตยนะคะ ง่ายๆเลยคือการที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมนะคะ ในโรงเรียนหรือในห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้างนักเรียนพอนึกออกไหมนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของห้องเรียนและในโรงเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ประชาธิปไตยนะคะ ในโรงเรียนห้องเรียนเนี่ยนะคะเป็นยังไงเนาะแตกต่างจากประชาธิปไตย ที่เป็นระบบการปกครองยังไงนะคะ ประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ มีรูปแบบเนี่ยคล้ายๆกับการทำงานกลุ่ม คือการที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ จะต้องมีการกำหนด กติกากำหนดเงื่อนไขกำหนดข้อบังคับข้อปฏิบัติต่างๆนะคะ ที่เราจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ นะคะ แล้วก็งานนั้นสามารถ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะจึงต้องมีการกำหนด กติกากำหนดข้อปฏิบัติต่างๆ ร่วมกันนะคะ ซึ่งกติกาหรือข้อปฏิบัตินั้นๆนะคะ จะนอกเหนือไปจากกฎหมายนะคะ หรือกฎระเบียบของโรงเรียนคำว่านอกเหนือนะคะ อาจจะเข้มงวดกว่า หรืออาจจะอะไร อ่านเบากว่ากฎหมายหรือกฎของโรงเรียนก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่นักเรียนจะร่วมกันปฏิบัติร่วมกันกำหนดขึ้นมานะคะคำว่าร่วมกันปฏิบัติมันเป็นกิจกรรมของในโรงเรียนในห้องเรียนแล้วก็ในโรงเรียนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนะคะก็จะมีทั้งนักเรียนมีทั้งคณะคุณครูและคณะผู้บริหารนะคะร่วมมากำหนดร่วมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนจะมีแนวทางยังไงบ้างนะคะในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนนะคะโดยใช้ประชาธิปไตยนะคะมีแนวทางยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นะคะซึ่งแนวทางในการมีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมของโรงเรียนนะคะผ่านวิถีของประชาธิปไตยนะคะมีหลายวิธีมากเลยนะคะวิธีแรกนะคะคือการร่วม การวางแผนงานนะคะวางกติกาต่างๆอย่างเหมาะสมนะคะนักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเสนอ นโยบายหรือเสนอกิจกรรมต่างๆนะคะซึ่งมันจะต้องเป็นการพัฒนาตนเองพัฒนาองค์กรพัฒนาห้องเรียนของเราใช่ไหมคะโดยที่นักเรียนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการกำหนดเงื่อนไขกำหนดกติกาต่างๆนะคะและเมื่อเรากำหนดแล้วเนี่ยเราก็ต้องร่วมที่จะปฏิบัติด้วยนะคะเป็นข้อปฏิบัติที่ คนทุกคนนะคะในห้องเรียนในโรงเรียนเนี่ยร่วมกัน คิดขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ยอมรับแล้วก็ปฏิบัติร่วมกันนั่นเองนะคะโดยที่จะต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น คำว่าเราไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นก็คือนักเรียนจะต้องเป็นกิจกรรมนะคะหรือเป็นข้อบังคับที่มันต้องเหมาะสมกับคนทุกคนทุกเพศทุกวัยไม่ใช่ว่าเป็นกิจกรรมที่มันเหมาะเฉพาะผู้หญิงเหมาะเฉพาะผู้ชายนะคะหรือเหมาะเฉพาะเด็กอนุบาลนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ มันต้องเหมาะกับคนทุกคนในโรงเรียนนะคะซึ่งมันก็แล้วแต่กิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าเป็นกิจกรรมของนักเรียนชั้นม.2 นะคะก็ต้องเหมาะกับม.2 ในทุกๆคนนั่นเองนะคะแล้วก็3นะคะจะต้องรู้จักการยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น นะคะซึ่ง ความคิดเห็นเนี่ยนะคะ ก็มันก็เหมือนการกำหนดแนวทางเหมือนกันนะคะดังนั้นเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของคนทุกคนที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะคะอย่างที่ครูบอกว่า ความคิดเห็นต่างๆเนี่ยเราสามารถแสดงออกได้ผ่าน2ทางถูกไหมตามวิถีประชาธิปไตยจำได้ไหมคะผ่านโดยการด้วยตัวเราเองกับผ่านผู้แทนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะการแสดงความคิดเห็นของประชาธิปไตยเราอาจจะเสนอด้วยตัวเองก็ได้ถ้าเป็นกิจกรรมในห้องเรียนเราที่มีคนจำนวนน้อยๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกิจกรรมที่ใหญ่ขึ้นนะคะเราอาจจะให้ตัวแทนของห้องหรือหัวหน้าห้องเนี่ยเข้าไปเสนอแทนเรานะคะโดยที่เราก็ได้เสนอผ่านผู้แทนไปแล้วถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ด้วยนะคะแต่เราก็จะต้องไม่ละทิ้งต้องให้ความสำคัญนะคะกับความเห็นของคนส่วนน้อยอย่างที่ได้บอกไปเมื่อคลิปคราวที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องยอมรับถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่มันจะเข้ามาใช่ไหมคะหรือว่าข้อบกพร่องต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะนั่นคือการตรวจสอบการทำงานนั่นเองคำว่าการตรวจสอบการทำงานไม่ใช่การจับผิด นะคะเราต้องมองดูทั้งข้อดีและข้อเสียดูซิว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างนะคะเพื่อจะพัฒนาให้มันดีขึ้นไปหรือรักษาไว้เพื่อให้ปีหน้าหรือครั้งต่อไปมันยังคงมีอยู่ได้นะคะแล้วก็ดูที่ข้อเสียของมันว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างเพื่อการแก้ไข ในครั้งหน้าหรือกิจกรรมอื่นให้มันดีขึ้นโดยที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอีกนะคะแต่เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาค่ะ นะคะเพราะว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่แรกร่วมกันถูกไหมร่วมกันวางแผนร่วมกันคิดกิจกรรมต่างๆขึ้นมาใช่ไหมคะวาง กติกาวางเงื่อนไขต่างๆร่วมกันนะคะเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วนะคะเราก็ต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันนั่นเองนะคะนี่คือแนวทางการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนตามวิถีประชาธิปไตยนะคะคือ1ร่วมกันวางแผนก่อน นะคะซึ่งต้องเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับคนทุกคนนะคะไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นนะคะให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนแล้วก็ยอมรับเสียงของคนข้างมากนะคะแล้วก็ไม่ละทิ้งนะคะรวมถึงยังให้ความสำคัญกับเสียงข้างน้อยตรวจสอบการทำงานของ คนที่ปฏิบัติงานและของตนเองด้วยนะคะโดยมองทั้งด้านดีและข้อบกพร่องนะคะและสุดท้ายเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเราก็ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะเพื่อให้กิจกรรมนั้นเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะซึ่งเราก็ต้องมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมในโรงเรียนหรือในห้องเรียนนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนนะคะได้มีส่วนร่วมกับโรงเรียนซึ่งคุณครูนะคะหรือว่า หลายๆฝ่ายบุคลากรหลายๆฝ่ายของโรงเรียนก็ได้มีส่วนร่วมด้วยนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมของโรงเรียนที่ครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนของห้องเรียนดังนั้นต้องมีส่วนร่วมทั้งคุณครูแล้วก็ทางนักเรียนมาร่วมมือกันนั่นเองนะคะมาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างนะ5ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ที่คุณครูพอคิดได้นึกออกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างกิจกรรมในห้องเรียนในโรงเรียนนะคะกิจกรรมแรกคือการจัดเวรทำความสะอาดห้องเรียนค่ะนะคะห้องเรียนนี้เป็นของเราทุกคนถูกไหมคะนักเรียนทุกคน40กว่าคนเนี่ย50คนเนี่ยนะคะเราอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมคะโดยมีครูประจำชั้นนะคะดังนั้นเป็นกิจกรรมที่เราทุกคนต้องมีส่วนร่วมแน่นอนนะคะเพราะว่านักเรียนใช้ในการเรียนคุณครูใช้ในการสอนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะการจัดกิจกรรมในห้องเรียนอย่างแรกก็คือการจัดเวรทำความสะอาดนะคะนักเรียนอาจจะมีหลายๆห้องนะคะที่ให้นักเรียนเนี่ยจับกลุ่มเองนะคะด้วยความสมัครใจว่าใครเนี่ยอยากจะอยู่กับใครใช่ไหมคะกับจับกลุ่มกับเพื่อนสนิทที่เรารู้สึกว่าเราจะ ทำเวรในวันนี้ให้มันสะอาดได้ใช่ไหมคะอาจจะกลุ่มกัน7 ถึง 8 คนใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ดูซิว่าเราอยากจะจัดวันไหน อยากจะทำเวรวันไหนใช่ไหมคะดูตามความสะดวกของเรา วันจันทร์เรามีเรียนพิเศษตอนเย็นนะเราต้องรีบกลับใช่ไหมคะ4 โมงปุ๊บเราต้องถึงรถของเราแล้วใช่ไหมคะต้องรีบกลับไปเรียนพิเศษต่ออ่ะงั้นเราก็ไปทำวันอังคารละกันใช่ไหมคะดูตามความเหมาะสมของแต่ละคนในกลุ่มของเราใช่ไหมคะโดยที่ อาจจะมาปรึกษาครูก็ได้ว่าถ้าหนูทำเวรในคาบสุดท้ายได้ไหมคาบท้ายคาบว่างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราต้องร่วมกันวางแผนใช่ไหมคะว่าเราจะทำยังไงให้นักเรียนทุกคนนะคะได้มีส่วนร่วมในการทำความสะอาดห้องเรียนของเราให้มันครบทั้ง5วันถูกไหมคะนะคะแล้วก็ตามความสมัครใจด้วยไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ใครเลยถูกไหมคะแล้วก็มาดูการเสร็จแล้วเนี่ยนะคะสำหรับใครที่ไม่ทำเวรนะคะจะต้องมีบทลงโทษยังไงบ้างใช่ไหมคะคนที่โดดเวรก็ต้องอาจจะมีการลงโทษโดยการมาทำเวร1สัปดาห์ นะคะหรือว่าช่วยเพื่อนในวันถัดไปอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือการมีส่วนร่วมในการ ทำความสะอาดห้องเรียนของเราโดยใช้หลักประชาธิปไตยนั่นเองนะคะการเลือกหน้าที่ต่างๆนะคะว่าถามคุณครูกำหนดมาว่าหน้าที่ในการทำเวรความสะอาดในห้องเรียนเนี่ยนะคะต้องทำอะไรบ้างลบกระดานนะปิดไฟกวาดห้องถูห้องจัดโต๊ะปิดหน้าต่างใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนครูกำหนดมาแล้วนี่ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมคะนักเรียนก็มากำหนดกันเองในกลุ่มว่าใครจะทำหน้าที่อะไรบ้างในแต่ละวันนะคะดังนั้นนักเรียนก็มีส่วนร่วมได้เหมือนกันเนาะต่อไปข้อที่2นะคะการเลือกหัวหน้าห้องหรือตัวแทนห้องในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะบางทีเห็นไหมว่าอย่างกิจกรรมแข่งขันมารยาทไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ไม่ใช่ว่าหัวหน้าห้องเนี่ยหรือรองหัวหน้าต้องไปแข่งถูกไหมนะคะดังนั้นเป็นตัวแทนของห้องในกิจกรรมต่างๆด้วยกิจกรรมยุวทูตน้อยประหยัดพลังงานอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย นักเรียนจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะเลือกเพื่อนไปให้มันเหมาะสมใช่ไหมคะอย่างเพื่อนเราอย่างตัวแทน ประกวดมารยาทไทยใช่ไหมคะก็จะเลือกเพื่อนใครได้แต่งตัวเรียบร้อยที่สุดในห้องใช่ไหมคะใครที่มารยาทดีนะคะใครที่มีบุคลิกภาพดีๆในห้องเรียนใช่ไหมคะครูประจำชั้นเนี่ยก็จะอยู่กับนักเรียนจะได้เห็นนักเรียนแค่วันหนึ่ง2-3 เวลาใช่ไหมคะนักเรียนอยู่ด้วยกันในห้องนักเรียนก็จะรู้ว่าใครเป็นยังไงถูกไหมนะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะเลือกนะคะด้วยการโหวตนะคะแล้วก็เลือกมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนเนี่ยที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยไม่สมัครใจนักเรียนจะบังคับเขาได้ไหมคะว่าก็แกแต่งตัวเรียบร้อยอ่ะแกไปแข่งเถอะได้ไหมบังคับได้ไหมคะ บังคับไม่ได้ถูกไหมดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ความสมัครใจของเพื่อนด้วยหรือบางทีอาจจะมี เพื่อนที่โอเคแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรอกแต่ว่าเขาสามารถทำได้เราก็ต้องให้โอกาสเขาถูกไหมคะเพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนนั่นเองนะคะส่วนหัวหน้าห้องเราก็ใช้ตั้งแต่แรกแต่เปิดเทอมมาเลยใช่ไหมคะโดยการโหวตใช่ไหมนะคะหรือว่าครูอาจจะเลขที่1 2 3 4 5ออกมาแต่นักเรียนก็ดูนะคะให้เรียนเลือกว่านักเรียนจะเลือกใครเลขที่1 3 4 5นักเรียนก็เป็นคนโหวตอยู่ดีใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในห้องเรียนได้ ด้วยเช่นกัน นะคะต่อไปกิจกรรมที่3นะคะคือการทำงานกลุ่มนะคะอันนี้ครูก็แค่มีหน้าที่ในการ ให้งานนักเรียนไปบอกว่าครูต้องการงานแบบนี้นะนะคะแล้วก็บอกกำหนดส่งบอกวิธีการทำงานแค่นั้นเองนะคะส่วนหน้าที่ในกลุ่มนักเรียนต้องจัดการเองถูกไหมคะใครถนัดงานไหนถนัดงานได้ของสายศิลป์การทำศิลปะตกแต่งชิ้นงานไปบ้านเรามีคอมพิวเตอร์นะบ้านเรามี 5G นะก็หาข้อมูลใช่ไหมคะบ้านเราอยู่ใกล้หอสมุดแหละไปหาข้อมูลในหอสมุดใช่ไหมคะเราพูดเก่ง เราก็อาจจะมาเป็นคน present งานก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะจัดกลุ่มเองนะคะตามความเหมาะสมนะคะจัดหน้าที่ต่างๆตามความเหมาะสมที่เราสามารถทำได้ตามศักยภาพโดยที่เราต้องไม่บังคับใครถูกไหมคะโดยมี โอเคหัวหน้ากลุ่มกำหนดมาแล้วว่า ทุกๆคนนะต้องคนที่หาเนื้อหามาต้อง2วันนี้ต้องได้งานให้เราแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำต้องไปทำลงบอร์ดแล้วนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะมีการกำหนดวันอย่างชัดเจนโดยที่ทุกคนต้องรับทราบรับรู้แล้วก็ปฏิบัติร่วมกัน นะคะต่อไปกิจกรรมที่4นะคะกิจกรรมกีฬาสีนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะคะที่โรงเรียนเนี่ยกำหนดขึ้นมาว่ามีจัดวันนี้นะมีทั้งหมด4สีมีกีฬาอะไรบ้าง ใช่ไหมคะนักเรียนทุกคนจะต้องจับสีในคาบพละใช่ไหมคะแล้วก็มาดูกันนักเรียนอยู่สีไหนอ่ะกติกาคือห้ามแลกสีกันนะใครได้สีไหนสีนั้นนะคะเลยก็ต้องปฏิบัติตามนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่าแต่ละทีมพี่ๆเขา คิดในธีมไหนนะคะส่วนนักเรียนเองที่ยังไม่ใช่กลุ่มคนที่เป็นผู้นำในสีใช่ไหมคะนักเรียนก็ดูแล้วว่านักเรียนไหนอยากเล่นกีฬาอะไรนะคะอยากทำกิจกรรมอะไรใครอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์ใครอยากขึ้นสแตนใครอยากเป็นนักกีฬากีฬานะคะใครอยากเล่นกีฬาชนิดไหนก็ให้นักเรียนเนี่ยเลือกได้ตามความสมัครใจของนักเรียนถูกไหมคะไม่ใช่ว่าพี่เขาไปดูน้องๆเนี่ยมาเล่นฟุตบอลหน่อยตัวเบ้อเร่อเทอเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะให้เราไปเล่นแต่เราเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยถูกไหมมันก็ ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจทีนี้เรื่องของกฎกติกาใช่ไหมคะว่าจำเป็นไหมในวันกีฬาสีนักเรียนต้องแต่งชุดนักเรียนรองเท้าสีดำ ผูกโบสีขาวมัดจุกจำเป็นไหมคะไม่จำเป็นใช่ไหมคะครูเห็นว่าบางคนถักเปียมาแล้วก็ผูกโบตามสีตัวเองอยู่เห็นไหมคะว่ากฎกติกาบางอย่างนะคะในงานกีฬาสีเนี่ยก็นอกเหนือไปจากกฎหมายหรือกฎของโรงเรียนถูกไหมนะคะแต่ว่าทำไมคะห้ามนำ อาวุธห้ามนำสิ่งเสพติดมาเห็นไหมคะบางครั้งมันก็จะต้องเอื้อกันกับกฎหมายกับกฎของโรงเรียนนะคะแต่บางอย่างก็นอกเหนืออาจจะเบากว่าแต่ว่าทำไมคะนักเรียนต้องมาเช็คชื่อกับคุณครูประจำชั้นเช้ากลางวันเย็นเห็นไหมคะมันก็มีความกฎที่มันต้อง เคร่งครัดมากกว่านั่นเองนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะกีฬาสีเป็นกิจกรรมที่ โรงเรียนจัดให้ใช่ไหมคะคิดขึ้นมาว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันทำกีฬาสีขึ้นมาพี่ๆมก็ให้โอกาสพี่ๆม.5 ม.6 เนี่ยร่วมกันคิดธีมใช่ไหมคะเต็มที่เลยลูกช่วยกันคิดแบ่งหน้าที่ไปพี่ม.5 ก็มาแบ่งหน้าที่น้องๆด้วยการทำกิจกรรมต่างๆตามความสมัครใจของเรานั่นเองนะคะนี่คือกิจกรรมกีฬาสีเนาะนะคะโดยที่มีกฎและกติกาต่างๆเนี่ย นอกเหนือไปจากกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมคะไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดนักเรียนกระโปรงไม่จำเป็นใช่ไหมคะกางเกงสีกากีไม่จำเป็นนักเรียนแค่ใส่เสื้อกีฬาสีชุดพละกางเกงพละให้เรียบร้อยแค่นั้นเองใช่ไหมคะรองเท้าหนูจะผูกสีอะไรมาก็ได้นะคะเห็นไหมนะคะเราไปกิจกรรมสุดท้ายตัวอย่างกิจกรรมสุดท้ายนะคะคือการเลือกกิจกรรมชุมนุมนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่คุณครูเนี่ยได้รับเสียงเรียกร้องมาว่าอยากให้จัดกิจกรรมนี้นะคะรับฟังเสียงนักเรียนก่อนว่านักเรียนอยากให้จัดกิจกรรมอะไรบ้างกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาหารกิจกรรมที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้นะคะกิจกรรมเกี่ยวกับการประดิษฐ์ต่างๆใช่ไหมคะกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมให้การเรียนในแต่ละวิชาของหนูเนี่ยดีขึ้นเมื่อนักเรียนเสนอกิจกรรมอย่างนี้มาโอเค คุณครูก็แต่ละคนก็ได้รับมอบหมายหน้าที่จากโรงเรียนใช่ไหมคะว่าเอาไปคิดกิจกรรมมาที่มันจะตอบโจทย์นักเรียนได้คุณครูก็คิดมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเลือกว่านักเรียนอยากเข้ากิจกรรมไหนจะเข้าชุมนุมไหนนั่นเองนะคะเห็นไหมคะนักเรียนก็มีส่วนร่วมในการเลือกกิจกรรมชุมนุมนะคะพอเข้าไปในกิจกรรมชุมนุมคุณครูในกิจกรรมนะคะก็ ชี้แจงรายละเอียดว่านักเรียนต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างในชุมนุมของเราใช่ไหมเริ่มแรกเลยการมีประธานกลุ่มประธานชุมนุมใช่ไหมคะหน้าที่ต่างๆเสร็จแล้วก็นักเรียนอยากอย่างของครูเองคือตัวอย่างของครูใช่ไหมคะเป็นกิจกรรม ปักผ้าครูก็จะชี้แจงว่าเราจะปักผ้าที่เป็นลายมินิมอลนะสัปดาห์นี้เป็นลายดอกไม้นักเรียนก็ไปหามานะคะนักเรียนเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ต้องเลือกเลยว่าใครอยากจะได้ลายไหนใครจะเป็นคนรับผิดชอบไปหาภาพมานะคะใครจะรับผิดชอบในการไปรับอุปกรณ์ในวันนั้นในสัปดาห์นั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะมีส่วนร่วมในกิจกรรม ต่างๆได้ผ่านวิถีประชาธิปไตยที่ซึ่งบางครั้งนักเรียนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมในโรงเรียนนะคะที่เรียนมีส่วนร่วมผ่านวิถีประชาธิปไตยนั่นเองนะคะนี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะเรื่องของการมีส่วนร่วมและรับผิดชอบในการตัดสินใจต่อกิจกรรมของโรงเรียนและในห้องเรียนของนักเรียนเองนะคะก็คือเนี่ยนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างกิจกรรมภายในห้องเรียนในโรงเรียนที่นักเรียนเนี่ยเข้ามีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วม นะคะนักเรียนลองนึกก่อนว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่นอกเหนืออาจจะนอกเหนือจาก5ข้อที่ครูยกตัวอย่างก็ได้นะคะซึ่งบางครั้งครูก็ไม่ได้รู้ว่านักเรียนได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมอะไรบ้างเนาะนะคะให้เรียนยกตัวอย่างมาคนละ1กิจกรรมนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมในห้องเรียนก็ได้หรือเป็นกิจกรรมในโรงเรียนก็ได้นะคะการจัดบอร์ดอย่างเงี้ยนะคะ นะคะซึ่งนักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนั้นๆแล้วก็เล่าให้ครูฟังหน่อยว่า นักเรียนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างนะคะอาจจะเล่าเป็นความเรียงหรือเล่าเป็นข้อๆก็ได้นะคะให้เรียนยกตัวอย่างมา1กิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนก็ได้หรือว่าเป็นกิจกรรมในโรงเรียนก็ได้นะคะแล้วก็เล่าให้ครูฟังหน่อยเล่าให้ครูอ่านหน่อยนะคะว่านักเรียนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรนะคะตัวอย่างอย่างเช่น นะคะกิจกรรมที่เรียนยกมาก็คือการจัดเวรทำความสะอาดห้องเรียน นะคะนักเรียนเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้าง1การจัดกลุ่มกับเพื่อนนะคะด้วยความสมัครใจ นักเรียนกับเพื่อนในเพื่อนสนิทของเราใช่ไหมคะตามความสมัครใจแล้วก็แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนตามความสามารถอย่างเช่นถ้าสมมุติใครต้องกลับบ้านเร็วอาจจะให้จัดโต๊ะก่อนแล้วก็อาจจะโต๊ะเสร็จแล้วจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวที่เหลือเพื่อนหน้าที่ที่เหลือเพื่อนจัดการเอง นะคะต้องแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนแล้วก็ปฏิบัติร่วมกันนะคะแล้วก็คุณครูและเราเนี่ยนะคะก็ร่วมกันกำหนด กติกาต่างๆในการทำเวรนะคะ แล้วก็มีบทลงกำหนดบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ว่าคนที่ไม่ทำเวรต้องทำอะไรต้องโดนลงโทษยังไงเด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ทำอะไรเนี่ยใครที่โดดเวรเนี่ยต้องโดนอะไรบ้างนะคะอาจจะให้ทำเวรในสัปดาห์นั้นทั้งเดือนทั้งสัปดาห์หรือทั้งเดือนนะคะหรืออาจจะทำเวรทำความสะอาดนอกห้องเรียนเลยก็ได้นะคะซึ่งเราจะต้องร่วมกัน กำหนดขึ้นมาทั้งหน้าที่แล้วก็บทลงโทษนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยสำหรับงานในทุกงานนะคะเรียนสามารถแอดไลน์จาก QR code นะคะแล้วก็จะส่งข้อความมาก็ได้หรือโทรมาหรือวิดีโอคอลมาก็ได้นะคะสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะจ๊ะส่วนงานชิ้นนี้นะคะ งานชิ้นนี้นะคะ ไม่ต้องส่งนะให้เรียนทำส่งทำลงในสมุดวิชาหน้าที่พลเมืองหรือว่าในกระดาษที่เรียนสะดวกที่จะทำนะคะแล้วก็เก็บไว้ก่อน นะคะแล้วเรามาส่งกันใน วันที่เปิดเรียนตามปกตินะคะถ้านักเรียนอยากจะได้คะแนนจากกิจกรรมชิ้นนี้นะคะนักเรียนต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อให้ ภาวะของ สถานการณ์การติดเชื้อโควิดเนี่ยมันลดลงเบาลงแล้วเราก็จะได้กลับมาเจอกันในห้องเรียนตามปกติแล้วเราก็จะได้คะแนนจากงานชิ้นนี้นะดังนั้นดูแลตนเองนะคะดูแลคนในครอบครัวนะคะเหมือนเดิมการ์ดอย่าตกนะลูกใส่แมสล้างมือบ่อยๆถ้าต้องออกไปนอกสถานที่เนาะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้มีการกำหนดว่า ห้ามออกไปเลยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังงดการเดินทางข้ามจังหวัดเนาะนะคะดังนั้น ดูแลตัวเองให้ดีถ้าอยากจะได้งานได้คะแนนจากงานชิ้นนี้นะคะยังไม่ต้องส่งนะคะทำงานลงในสมุดทำในกระดาษแล้วก็แปะลงสมุดเรียบร้อยนะคะแล้วก็เก็บไว้แล้วเดี๋ยวครูจะตรวจให้ในห้องเรียนของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วสำหรับหน้าที่พลเมืองกับครู Pohn Wee นะคะก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าแล้วก็อย่าลืมทำงานเก่าด้วยทำงานครั้งที่แล้วด้วยนะคะความสำคัญของการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตยนะคะงานครั้งที่แล้วนะคะการปฏิบัติตนตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยมีประโยชน์ยังไงกับเราบ้างนะโอเคค่ะถ้ายังไงนะคะสำหรับ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ ดื้อต้องโดนอะไร